ท่านผู้ชมครับรายการหมอบ้านอาสาโดยทีมงานสถาปนิกอาสาและวิศวกรใจดีในวันนี้นะครับจะมาไขปัญหาครับว่าเมื่อเกิดน้ำท่วมแล้วนะครับเราสับคัทเอาท์ของปลั๊กไฟนะครับของระบบไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านเมื่อน้ำลดแล้วเราจะสามารถสับคัทเอาท์ขึ้นและใช้ไฟฟ้าต่อได้ทันทีหรือไม่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ออตโต้นะครับสถาปนิกอาสาของเรานะครับอาจารย์ออตโต้ครับก่อนที่จะไปตอบคำถามเมื่อกี้นี้ตกลงว่าวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือการสับคัทเอาท์เมื่อน้ำท่วม
ครับ ใช่
มิไม่มีดีกว่านี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าคือหนึ่งต้องศึกษาก่อนว่าระดับน้ำเนี่ยท่วมถึงระดับอุปกรณ์หรือปลั๊กไฟหรือสวิตช์ไฟของเราหรือเปล่า
ครับ
เมื่อไหร่ที่ระดับน้ำใกล้เคียงปริ่มๆกับปลั๊กเนี่ยควรจะหยุดใช้ปลั๊กไหม บอกว่าควร
ครับ
ทางที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่หยุดใช้อย่างเดียว ควรจะตัดไฟที่มาจ่ายในปลั๊กตัวนั้นด้วยเหมือนกัน
สับคัทเอาท์
ใช่ก็คือในในบ้านถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่เนี่ยเขาจะมีตู้ไฟอยู่
ครับ อือฮึ
แล้วก็จะมี main switch อยู่หนึ่งตัว
ครับ
เมื่อเราเมื่อเราสับมันปิดเนี่ยไฟทั้งบ้านดับ
ครับ
หมายความว่าเราจะไม่มีทั้งแสงสว่างและไม่มีทั้งไฟฟ้าในการชาร์จแบตเตอรี่หุงหาอาหาร
อืม
เลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้ อยากจะให้แต่ละบ้านเนี่ยตรวจสอบว่าตู้ไฟของเราเนี่ยมันจะมีสวิตช์ย่อยๆเขาเรียกเบรกเกอร์เล็กๆ
ครับ
ถัดจากไอตัวเบรกเกอร์ main ของทางบ้านเนี่ย ดูว่าตัวนี้อาจจะคุมแสงสว่าง ตัวนี้อาจจะคุมปลั๊ก แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านรุ่นเก่าๆ มันมักจะเลือนหายไป
นะ
นะตอนนี้เนี่ยก่อนน้ำจะมาอยากจะให้ลองไล่ circuit เหล่านี้ดูว่าลองดับสวิตช์ที่หนึ่งหรือเบรกเกอร์ที่หนึ่งว่ามัน สวิตช์ไฟตรงไหนดับบ้างปลั๊กไฟตรงไหนที่ไม่มีไฟบ้างอย่างที่อาจารย์ยอดเยี่ยมเคยพูดถึงว่าใช้ไขควงเช็คไฟ
อือฮึ ครับ
หรือใช้หลอดไฟเนี่ยลองเสียบดูว่ามีไฟไหม
ครับ
ถ้ามันไม่มีเนี่ยเราก็ทำเครื่องหมาย mark ไว้ว่าอ่ะ ตัวลูกเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยคุมไฟฟ้าโซนนี้
ไอ้ที่ว่าความเชื่อที่ว่าเอาสกอตเทปมาแปะรูปลั๊กไฟเพื่อไม่ให้น้ำเข้านั้นไม่ใช่ละ
อ่า ช่วยได้ไม่เยอะแต่ถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้
นะฮะ
เพราะว่าอย่างที่อย่างที่เราทราบกันนะครับ คือตัวเต้ารับก็ดีสวิตช์ก็ดีเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่หน้ากากให้เราเห็นด้านหน้าอย่างเดียว
มันลึกเข้าไปในกำแพง
ลึกเข้าไปในกำแพงเนี่ยมันจะมีกล่องเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
ครับ ครับ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ภาษาช่างเขาเรียก handy box
อือฮึ
เพื่อรองรับไอ้ตัวเต้ารับกับสวิตช์ตัวนี้อยู่
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าน้ำมันท่วมถึงระดับของตัวสวิตช์ตัวนี้เนี่ยแล้วเราไม่ปิดหน้าเนี่ย
อือฮึ
น้ำก็จะเข้าไป และอย่างที่เราทราบฮะน้ำจะรักษาระดับ ถ้าเป็นสายไฟที่เดินลอยอย่างที่เราเห็นตีกิฟเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ตัวกล่องไฟเนี่ยอยู่ในผนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่กล่อง
ครับ
ไม่มีท่อ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นระบบที่เราเดินท่อฝังผนัง ก็จะมีท่อคลุมกลวงอยู่ในผนังด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากระดับน้ำข้างนอกสูง ระดับน้ำในกล่องและตัวท่อไฟที่อยู่ในผนังเนี่ยจะสูงด้วย
สูงเท่านั้นอือฮึครับ
ใช่ ทีนี้ปัญหาคือว่าเมื่อน้ำลดแล้วเนี่ย ไอ้น้ำที่เคยอยู่ในกล่องกับตัวท่อไฟเนี่ยถามว่ามันระบายออกมาได้ดีเท่ากับน้ำข้างนอกที่ลดลงไปหรือเปล่า
ขาเข้ามันขึ้นพร้อมกันขาออกก็น่าจะพร้อมกัน
ไม่
ไม่
เพราะว่ามันมีไอตัวหน้ากากมีตัวสวิตช์เนี่ยกันอยู่ มันจะค่อยๆซึมทยอยซึมออกมา
ครับ
ควรจะรีบแกะพวกนี้ตรวจสอบดูว่ามีน้ำขังอยู่หรือเปล่าผึ่งให้แห้ง
ครับ
ถอดสายไฟถอดอะไรออกมาก่อน ก่อนที่เราจะสับสวิตช์ไฟกลับมาใช้
สิ่งที่ เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ว่าน้ำลดปุ๊บ เอ๊ะดีใจสับฟึนปับ
ไฟช็อต
ไฟช็อต
อันนี้แล้วตัดไฟทั้งบ้าน
ครับ
อันนี้คือเกิดขึ้นแบบเบาที่สุด แย่กว่านี้คือสับแล้วช็อต แล้วเกิดการลัดวงจร ไฟไหม้
ครับ
หรือหนักไปกว่านั้นอีก เอ้ย มันยังไม่ช็อต ยังไม่ตัดไฟ แล้วเราทะลึ่งไปเสียบปลั๊ก โดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อ
โอกาสที่เราจะดูดไฟช็อตจนเสียชีวิตเนี่ย มันก็มี
คราวนี้วิธีแก้อย่างเงี้ยถามว่าต้องไงต้องถึงขั้นต้องรื้อออกมาเช็ดอะไรอย่างนี้เลยไหมอาจารย์
เอออยากจะให้รื้อออกมา
โอ้ ครับ
ก็คือถอดหน้ากากออกมาเลยครับ แล้วก็ดึงออกมา
อือฮึ
เพราะข้างในพวกนี้มันจะมีสายไฟอยู่ ก็ดึงออกมา แล้วก็ปลดสายไฟซะคงนั้นลักษณะของเขย่าแล้วก็ผึ่งลม
อ๋อ
เพื่อให้มันแห้ง ดีที่สุด ปลั๊กที่จุ่มน้ำหรือสวิตช์ที่จุ่มน้ำเนี่ยซื้อเฉพาะไอ้ตัวตัวเต้าของสวิตช์ตัวนั้นมาเปลี่ยนซะ
อืม ครับ
แล้วก็เข้าสายไฟใหม่ เราจะใช้สามารถใช้งานได้ทันที เพราะแต่ละตัวเนี่ยราคาไม่มาก
อื ม ครับ
สามสิบ กว่าบาทบ้าง ยี่สิบ กว่าบาทบ้าง แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ
เรื่องของไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ถึงตายได้นะครับอย่างที่อาจารย์อาจารย์ออโต้ออโต้บอกนะครับว่าพอน้ำลดปุ๊บอย่าเพิ่งรีบนะฮะไปสับสับ
ครับ ครับ
ขึ้นนะครับเพื่อที่จะใช้ไฟได้นะครับเพราะว่าอย่างนี้อันตรายที่อาจจะถึงชีวิตได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าภัยยังไม่หมดแค่นั้นครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ออโต้เป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ